สวัสดีค่ะพ่อเต้าค่ะ
ยังดีไหมล่ะ
จ้ะ ได้พ่อเก็บของเก็บของเตรียมกลับบ้านกลับซ่องแล้วแม่นบ่บ้านนี้
แม่น
มาเที่ยวดนแล้วเนาะมาเที่ยวหลายมื้อแล้ว ก็สิได้เวลากลับบ้านแล้วคือว่า เนาะเปลี่ยนบรรยากาศพ่อเต้าเอ้าบ้านนี้ เล่างวดที่ผ่านมาเนาะพ่อของวันที่31ตุลา ป้านไปทั้งลาวอุบลนะ ลาวอุดรก็มานี่ ไปหมดเลยอุบลอุดรขอนแก่นมหาสารคามนะคะ แรกนะคะ โอ้ยเลขวิ่งรูดพ่อ8 กับ 9นี่ มารัฐบาลไทยเนาะเลขลาวพ่อเนาะ31เนาะ
แม่น
นะ แล้วก็
ไปรัฐบาลไทยเลยนี่
เลขออก643725เนาะค่ะ ล่าง37 73เข้าเป็นตัวกลับนะคะพ่อเข้าเป็นตัวกลับเลย
อืม อืม
หลักร้อยเป็น7เนาะคันหลักคันเพิ่นออก37เอ้ย7แม่นบ่73บ่
แม่น
คันบ่ออก73นี่หลักร้อยสามารถตรงๆเนาะจ้ะ หลักร้อย ใกล้เคียงมากเนาะ หลักร้อยงวดนี้ แล้วก็ เข้าเป็นตัวกลับเนาะ37บ่ออกล่าง มานี้ความฝันเนาะพ่อฝันว่าเลขมัน63กับ64พ่อว่าสิ มันน่ะละ
อืม
มันแม่นแล้วว่าซั่นมันสิออกอยู่ลาวว่าซั่น ปรากฏว่า64นี่มาลาวจริงๆนะแต่ว่าไป ตัวหน้าเนาะพ่อเนาะ
อุบลไปแล้ว
ออก
ไปอุบล
ตัวหน้า ออกลาวอุบลตรงๆเนาะค่ะ ป้าดคือฝันแม่นน่ะแต่ว่ามันไปอุบลเนาะคือบ่มาอุดรแหน่
อืม
เนาะ
จังว่านี่แหละ มันไปออกอุบลเลย
คือว่า เนาะ คือว่ามาอุบล อุดร ขอนแก่นมหาสารคามพี่ <laughs> นะอันนี้ก็เว้าหยอกแหน่จักหน่อยเนาะ โอ้สุดยอดฝันแม่นอยู่เด้อค่ะฝันสองรอบก็ออกสองรอบอยู่แต่ว่ารอบนี้เพิ่นไปอุบลระวัง63เด้อค่ะ63นี่ เลข63บ่ทันได้ออกอาจจะเผลอมื้อใด ระวังเด้องวดหน้าระวังเด้อนี่ พ่อเป็นคนฝันแม่นด้วยเนาะค่ะ คันได้ฝัน อันนี้ก็ตามต่อ อ่ะใครบาดเจ็บไทยเนาะค่ะใครบาดเจ็บไทยมาลาวต่อเนาะค่ะ ตามลาวต่อนะบ่แม่นว่าเจ็บเติมดิ <laughs> บ่เจ็บนะคะ แรกคันเพิ่นบ่ล็อกนี่อุ้ยเข้าดีเนาะพ่อเนาะ กันล็อกนี่ตายแอดแลดได้บัดนี้
แม่น
<laughs> 00บัดนี้แหมโอ้ย42เนาะ ของพ่อเต้านะจ๊ะ จักเพิ่นล็อกบ่ล็อกก็บ่รู้นำเพิ่นคือว่าเว้าไปเป็นเนื้อผ้าซื่อเนาะค่ะ ลาววันจันทร์เนาะ มาบัดนี้ สาวลาวยินดีต้อนรับนะคะ เรียกใดพ่อ 3บ่ 1มื้อนี้วันที่2มื้อวันที่3วัน
มื้ออื่นวันที่3มันน่ะเรียกว่าวันที่3วันจันทร์
มื้อนี้วันอาทิตย์บ่
มื้อนี้วันอาทิตย์
อ๋อมื้อวันจันทร์เนาะวันที่3 พฤศจิกายนใกล้สิ้นปีแล้ว ใกล้ได้ฉลองวันปีใหม่แล้วตอนนี้ อีกบ่โดนเนาะเวลา แป๊บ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  รวดเร็วมาก ไปต่อนะ เฮ็ดบุญไว้หลายๆมีเสบียงเนาะ มีเสบียงในการเดินทาง บ่มีเสบียงขอเพิ่นกินข้างทางก็บ่ได้นี่เพิ่นว่าบ่ไผบ่เฮ็ดบุญไว้เนาะ แนวทางเพื่อนบ้านนะตามต่อนะคะลาว ลาวปังปังลาวเฮงเฮงลาวเด่นเด่น วิ่งรูดตัวไหนกับพ่องวดนี้
วิ่งรูด8กับ9คือเก่าละ
วิ่งรูดนะคะ8กับ9เลยจ้ะ หลักร้อยจ้ะพ่อ
หลักร้อยมี4กับ5
4กับ5นะคะ วิ่งรูด8กับ9นี่ ให้น้ำหนักเป็นตัวไหนครับพ่อ
8
น้ำหนักมาที่8เนาะจ้ะ มาเด้อไปแต่รัฐบาลไทยเลย2โตเนาะ8ไป4โตเนาะ ล่าง1ไปบน2 8ไป3โตเมื่อวานนี้โอ้ นี่8อ้อยต้อย มาบัดนี้ตามมาใส่เล่าต่อเลย2ตัวค่ะพ่อ
8 82 83 84
82 83 84ค่ะ
92 93 94
92 93 94ค่ะ
57 58 59
57 58 59ค่ะ
47 45 42
47 45 42ค่ะ 3ตัวมีบ่บ่มีเนาะ
บ่มีล่ะ
มาอยู่พี่ฝันบ่จ้ะ
โอ้ยบ่ ฝัน ก็ฝันมื้อนั่นล่ะไปซื้อรัฐบาลไทยหมด800มันบ่ใกล้
<laughs> ฝันมื้อนั้นเลขตัวใดก่อนฮึเพิ่นวางใดก่อนเลข
ยังว่า อันเลขมันเอามือจกทรงผ้าเด้มันจกออกมาดึงออกมาบัดนี้มันมีแต่หนอนไตอยู่มือพอเด้แม่
อ๋อ ก็มันไปลาวเด้มื้อนั้นมันก็ไปลาว ห้า
พ่อก็เลยตีใส่ว่า50กับ51นั่นเด้รัฐบาลไทย
อ๋อเนาะ เพิ่นล็อกก็จั่นเนี่ยมันไปออกลาว52เนาะจ้ะ ลองเบิ่ง ลองไปตามลาวอีกเนาะ51 50บ่ ตามลาวอีกความฝันยังบ่มาเนาะเดี๋ยวขอเขียนฝันนำแหน่ นอนจอเต็มมือเนาะ อันนี้ความฝันเนาะจ้ะ บ่ทันมาก็คือมี50เนาะพ่อเนาะ50เนาะ แล้วก็51เนาะนอน เต็มมือนึงแล้วก็63มันมาเนาะ63อ่ะ นี่เด้อความฝันบ่เขียนให้เบิ่งซื่อเด้อบ่ได้ว่าให้เอาเด้อนี่ เขียนให้ดู
แต่ว่าอยู่สูตรพี่มันมีอยู่
บ่ เอาคนละอัน ฝันเนาะ ฝันพ่อฝันแม่นอยู่นอนจอมือเนาะ เต็มมือข้างละนิ้วละนิ้ว63ยังบ่มาเลยจ้ะ เน้นตัวใดพ่อมานี่เน้นให้เพิ่นแน่จ้ะลาวสองตัว เลข
มี8 82 83
82นะแล้วก็83ค่ะ
92 93
92 93ค่ะ
58 59
58 59จ้า
เออนั่นแหละ
นี่นะคะ ของพ่อเต้าเนาะค่ะเนี่ยเด้อ อ่ะขอทวนตัวเลขนะคะลาววันจันทร์3พฤศจิกายน2568วิ่งรูด8กับ9เน้นที่8นะคะหลักร้อยมี4กับ5เนาะ แล้วก็2ตัวมี82 83 84 92 93 94 57 58 59 47 45 5 42เนาะ เน้นที่82 83 92 93 58 59เนาะ ส่วนว่าความฝันนี่คือ ฝันเก่านั่นแหละเอามาเขียนไว้ก่อนนะ เลขความชอบตามไหมคะ ฝันนี่ ก็คือว่าฝันว่าเอามือล้วงในถุงเนาะค่ะถุง ปรากฏว่าหนอนเต็มมือเนาะค่ะออกมา นิ้วละมือนิ้วละโตละโตนะพ่อเนาะ ออกมาแล้วก็เป็นไข่ๆกลมๆยืดๆเห็นไหม50 51มือ5นิ้วเนาะ อันนี้ฝันเก่าที่ว่า63 64 64ออกไปอุบลแล้วก็เลยยกแต่63มา เสี่ยว64นำก็ได้เด้อจ้ะ แนวทาง กันพ่อได้ฝันว่าเลขมันออกอีหลีเนาะจ้ะต้องตามดิ พ่อเป็นคนฝันแม่นคือกันแต่ต้องตามหน่อยนึงเนาะค่ะ ก็บ่แน่นี่ค่ะ64นี่อาจสิมาอีกก็ได้เพิ่นว่า63 64 คันไปอุบลก็มาอุดรอีกแน่เด้อสนอก94นี่ก็บ่แน่นี่กลับหัวอาจจะเป็น64ก็ได้แม่นบ่พ่อเนาะ
อืม
เพราะว่าความฝันเก่า ฝัน เอาพ่ออวยพร FC มีโชคไม่ใช่แน่พ่อพรุ่งนี้
เออ ว่างั้นก็ ว่างั้นก็
เข้าอยู่
ไฟดอก FC มันก็ถืออยู่ก็ออกตกกลับถือว่าสิคือเก่านั่นละ
จ้ะ
คันมันได้เข้าแล้วมันก็สิเดินไปอีกอยู่ดอกว่างั้นก็มันก็หลุดมาสองสามงวดอยู่ งวดนี้ก็คือว่ามันสิเข้าอยู่ล่ะคันมันได้เดินแล้วมันต้องต่อเนื่องกันอีกละบัดนี้ เริ่มสิเข้าแล้ว ก็ให้ FC โชคดี มีเงินมีทองกับส่องโจพารวยคือเก่าละ FC ก็ได้
ค่ะพ่อกราบขอบพระคุณค่ะพ่อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางให้
อืม
FC แฟนช่องโจพารวยนะพ่อ ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อจ้ะ
แม่น เออ
สวัสดีค่ะพ่อค่ะ
เดี๋ยวว่าดีไหมล่ะ
ค่ะเป็นแนวทางเนาะพ่อให้เป็นแนวทาง ทางช่องเสนอเป็นสื่อกลางเนาะค่ะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางในเท่านั้นเนาะค่ะไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุภุสุคนที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอดเนาะค่ะก็ขอให้ท่านมีโชคมีลาภข้ามโค้งไปล่างมื้อแลงให้แตก3ตัวเด้อสองเอ้ยมื้ออื่นมื้อแลงเนาะขออภัยว่าผิด พรุ่งนี้เนาะรอบ สองทุ่มครึ่ง ก็ขอให้มีโชคมีลาภข้ามโค้งไปเพื่อนบ้านมื้ออื่นเนาะ ขอให้ข้ามได้สำเร็จแตก3ตัว2ตัวซื้อลอตเตอรี่ไทยสลากกินแบ่งไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่1เด้อไปกดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้ะ ตามคลิปนี้ขอตัวก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ